สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง มิสเตอร์ เกม นะครับผมและคลิปนี้นะครับผมจะชวนทุกคนมากินไส้กรอกอีสานย่างกันนะครับผมวันนี้ย่างร้อนๆนะครับ ตอนนี้ก็ย่างรอน้องๆนะครับผมตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะไม่กินแบบธรรมดาครับผมวันนี้ผมจะแกล้งน้องๆด้วยนะครับ วันนี้จะใส่พริกขี้หนูนะครับผมยัดใส่ในไส้กรอกนะครับผมให้น้องกินนะครับ แต่วันนี้ไส้กรอกของเราเยอะนะมีสองร้อยกว่าลูกนะครับผมผมก็จะสุ่มยัดพริกใส่ไปเยอะๆเลยครับผมส่วนผมเนี่ยอาจจะโดนไม่เป็นไรนะครับผมส่วนน้องนะครับกินเผ็ดไม่ค่อยได้รับรองว่าเผ็ดแน่นอนนะครับผม ตอนนี้ก็ย่าง น่าจะได้ที่แล้วนะครับผม เดี๋ยวก็จะ ไปยัดพริกใส่ในทีละลูกละลูกนะครับผม ทีแรกกะว่าจะใส่บอระเพ็ดลงไปนะครับก็กลัวว่าจะเสียดายไส้กรอกมันจะขมนะครับผมก็เลยใส่พริก ให้ให้กินดีกว่านะครับผม โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป เอาพริกขี้หนูยัดใส่ในไส้กรอกแล้วก็ไปให้น้องกินกันนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปกินกันนะครับแล้วก็มาดูกันว่าใครจะเผ็ดแล้วก็ใครจะโดนอ่าไส้กรอกพริกนะครับผมไปกันเลยครับ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ไส้กรอกก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ ยัดพริกแล้วก็กระเทียมแล้วก็มีหอมด้วยนะทุกคนนะวันนี้กะว่าจะใส่พริกอย่างเดียวมันดู ไม่ลุ้นนะครับผมวันนี้ก็เลยใส่หอมแดงแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปด้วยนะทุกคนนะ จะดูว่าใครจะโดนอะไรนะฮะเดี๋ยวเรามายัดไส้กรอกกันเลยครับ นี่ใส่กระใส่กระเทียมไปเลยครับผมกระเทียมชิ้นใหญ่ เราจะสุ่มๆใส่ไปเลยนะทุกคนนะ นี่ครับ รับรองว่า โดนแน่นอน อ่า นี่ครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำจนกว่าจะหมดจานนี้นะครับเดี๋ยวเราไปกินกันแล้วก็ไปดูกันว่าใครจะโดนอะไรนะครับผม สวัสดีทุกคนครับ
ครับ
วันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราสามคนอีกแล้วนะครับพบกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ
ครับ
วันนี้เราก็จะมากินไส้กรอกอีสานย่างนะครับผมวันนี้ผมย่างแบบร้อนๆเลยครับผมต้อนรับน้องวันหยุดนะครับผม
ครับ
<laughs> วันนี้กินไส้กรอกกันตอนนี้เที่ยงนะครับ ร้อนๆมากินกันเลยครับทุกคนครับเดี๋ยวเย็นมันก็จะไม่อร่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องตัดเป็นลูกๆเนาะได้กินง่ายๆนะครับ
กลิ่นหอมนะไอ้
หอมไหม
หอมหอมมากเลย
หอม
วันนี้พี่ซื้อมาแบบ มาย่างเองเลยจะไม่หอมได้ยังไง
เออซื้อย่างเองเลย
ใช่
เอามาจ้าเองไง
อืม
มาช้าไม่ทันเห็นไหม
เอามาจ้าปะตันเห็น
ย่าง ใส่ทั้ง ปิ้งด้วยความทนุถนอม แล้วก็แบบไม่ให้ไหม้เลยเห็นไหมเห็นไหมน่ากินมาก
ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงไม่ได้กินเลย
ใช่น่ากินมาก
น่ากินก็กินเยอะๆนะครับ
โอ้โห
นี่ หอมมาก
มีผักกับกันเนี่ย
ลืมซื้อผักมาครับผมลืม เสียดายมาก ลืมผักกะหล่ำ พริกก็ไม่มีให้ให้กลับเลยครับ ลืมลืมหมดทุกอย่างเลย
ฮะพี่กระบอกมี
พริกก็ไม่มีไก่ยาพริกไอ้ขี้หนูมากินกลับไง มันจะได้อร่อยไง
อ่ะ
โอเค
กินเปล่าๆเลย
กินเปล่าๆเลยนะครับ
โอ้ยไอ้แต่ลูกใหญ่มากเลย
ใช่
อยู่ไงไหมอืม
มาลูกชิ้นเลย
ไส้กรอกอีสาน
อืม
อืม
อื้อหือ
เที่ยงครับทุกคน
พี่เกมอยากกินมาหลายวันแล้วนะทุกคนนะ
นะเป็นไงบ้าง
อร่อย
อืม
แบบ รู้สึกเหมือนมีข้าวด้วยไอ้
มีข้าว
ข้าวแล้วกับหมู
ถามหาวุ้นเส้นไม่มี มีข้าวมีข้าวกับหมูวันนี้
วุ้นเส้นก็อร่อยอีกแบบหนึ่ง
อื้อหือเป็นห่วงเลย
มาครับทุกคนครับกินด้วยกันครับผมวันนี้เป็นไส้กรอกอีสานย่างหอมหอม วันนี้ ไม่ได้จัดของแซ่บๆเลยวันนี้
กินเบาๆไปก่อน
แซ่บๆไปก่อนมาตอนเย็นจัดใหม่
อิ่ม
อืมไอ้ มันเขาใส่ อันนี้มันเลย เขาเรียกว่าอย่างวะ
เทียมอ่ะ อะไร
อะไรยัง
เผ็ดๆอ่ะมันเผ็ดๆหน่อยหนึ่งอ่ะ
เขาหมักข้าวกับนี่ไงกระเทียมมันจะไปออกเปรี้ยวๆหน่อย
อืมแต่อร่อยเลย เยอะนะเนี่ยไอ้
สองร้อยลูก
โอ้โห
สองร้อยลูกเขาแถมมาอีกหนึ่งพวงครับ
มานี่ไปตัน
อืม กินเยอะๆกินให้หมด
เขาเหี่ยงกันบริกินเลย
อืม
เป็นไงแก่น
กัน
<laughs>
ไอ้อย่างจุกกะจุกต้องกะ
กินเร็วล่ำอ่ะ
ยังไม่ หิวข้าวอ่ะ อืมอร่อย
อือหือ ไอ้
ไม่เป็นไร
ไม่ยัง ไม่ยัง
<laughs>
อ่า
พริก
ฮะ
พริก
พริกยัง พริกยัง
ไอ้ยัดพริกเหรอ
บอก ใครไปยัดพริกอะไรอ่ะ
<laughs>
ก็จะแปลกให้มันอย่างมันแสบปาก
อร่อยเด้
อืมกระลำ
มันเผ็ดอ่ะ เดี๋ยว หนึ่ง
ไม่เอา <laughs> เอา
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มันมาได้ไงอ่ะ
ฮะ <laughs> อะไรอ่ะ
<laughs> มันมาได้ไงเนี่ย
อ๋อแม่ค้า ทำหล่นแล้วเหรอ
<laughs> แม่ข้ามหล่นยี่ดู พักก็แบบ เฮ้ย
อือหือ
ว้าย
<laughs> มันคืออะไรอ่ะ
เป็นดอกเลย
อุ้ยเพชร มันหวานแล้วอย่างว่าเพชร
เป็นก้อมเลยก็ว่าอยู่
พริกอันนี้ ไอ้ทำหล่นตะกี้ไงก็เลยจับยัดใส่ไปอันหนึ่งหน่วยหนึ่งกี้อืม
ใช่เหรอ
ค่ะ ไม่เป็นไร โอ้โห รอบเดียวเพชรเลยนะ
<laughs> นี่เดี๋ยวอันนั้น เวลาเขาทำเขาอาจจะยัดพริกไป
เพราะมันมันออกเค็มๆหรือเปล่า
อืมเวลาเขา เวลาเขา ยัดอะไรเงี้ยยัดใส่ลูกเนี่ยเขาเอาพริกใส่ไป อาจจะซอยบ่บ่หมด หั่นไม่หมดอ่ะ มันก็เลยหลงเหลือไงแล้วก็ไปกัดกิน
แต่พริกอย่างสดเลย
ก็ทำเมื่อวาน
<laughs>
ก็ทำเมื่อวาน
ใช่เลย
อืม
อืมจัดไป
อะไรนะ
เลย
เห็นไหม ปกติพริกมันก็อร่อยอยู่แล้วเราเรากินเราก็กินกับพริกอยู่แล้วไง ใส่ไปแค่นี้มันจะไปเผ็ดแล้ว
อืม
เฮ้ยสองเม็ดเลย
หมดใจแล้วไอ้
หมดเลยละสองเม็ดเลย
เดี๋ยว ไหน
โอ
ไหนอ่ะ
้
เดี๋ยวลูก
อ่า
ผมที่แรกผมก็อมไว้นะทุกคนนะเม็ดแรกอ่ะ ผมอมไว้เออถ้ามีลูกที่สองผมก็จะเปิดละ พอดูเอ้า
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีลูกอีกสองเที่ยวลูกอืมหืมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนก่อน
น่ะอะไร
มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่
เนี่ย
อ๋อเครื่องปั่นแม่ค้าก็อาจจะบดบด
แล้ว ฮ่า
<laughs> เครื่องปั่นแม่ค้าอาจจะบดบ่หมด
เฮ้ย
ไม่ใช่ละไอ้ไม่ใช่ละ
เฮ้ยนี่อะไรเขียวๆอ่ะ
ไปไหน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 
อะไรเหรอ
เนี่ย
อะไร
เนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เจ้านี่เขาทำดีเนี่ย
ไอ้คือโม
เจ้านี้
มาเป็นตอนเลย
เจ้านี้เขาแบบ เขาแบบโอ้ดีนะเนี่ย
โอ้โหดูเก่งอ่ะ
มี ดูพริกให้ให้เราด้วยอ่ะมะ
ดูพริกให้ด้วย
อืมอืมเอาพริกแหล่เราด้วย
อือหือก็ว่า
กลัวไม่กลัวไม่
ทำไม ก็ว่าผมก็ว่าทำไมกับแก้มไม่มีพริกไม่มีเลย ที่ไหนได้อยู่ในนี่หมดเลย
ยัดมาแล้วเหรอ
ไม่ได้ยัดยัดอะไรแม่ค้าเขาใส่มาพี่ก็หาไม่ทันไง
ใช่เหรอ
อืม พี่หาไม่ทันก็ รีบย่างรีบอะไรไง
เนี่ยทุกคน
อะไรอ่ะ
กระเทียมอ่ะ
<laughs> กระเทียมเขาใส่อยู่แล้วไง
อืม
อืม
แต่มันทำไมมันสดจังอะเนี่ย
แล้วเขาบอก เขาบอกใส่เป็นตอนอีไง
ทำไมอ่ะใส่เป็นตอนนี่แหละ
ไอ้ ยอมรับมาซะ
ไม่ไม่ทำอะไรยอมรับอะไรหรอกอย่าไป
ยอมรับมาซะ
เนี่ยทุกคน
ยัดอะไรตอนไหนเนี่ย
ยอมรับมาซะเจออีกแล้ว
เนี่ยก็มันเป็นตอนอย่างเงี้ยพี่จะไปยัดอะไรตรงไหนเราเนี่ย อืม ก็ตัดพร้อมกันอยู่
นั่นแน่
ลองบีดูดูน
เออลองบีดู
ไม่ไหวละระแวงไม่ไหวละ เนี่ยกระเทียมเนี่ย
อะไร อะไร
<laughs>
เนี่ย
นาย
เนี่ย
ใช่ที่ไหน
เนี่ย เนี่ย เปลือกมันเนี่ย
ว่าไปอะไรนะเห็นไหมล่ะเขาเครื่องบดมันไม่หมดบดไม่หมดไง
นี่อีกเนี่ย
อะไร
<laughs>
อะไร อร่อยมากเลยเนี่ยเนี่ยไส้กรอกเจ้านี้อร่อยมากนะ
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม นะ
นี่ไงทุกคน
มีพริกให้เราด้วย
มารู้
ใช่ไหมไม่ใช่
ไอ้หลอกกันไปเลยล่ะ
อะไรอะไร
<laughs> มันอยู่จะอีเลย ดูดิ
ลองดูปลายๆดิลูกที่ยัดอะ
อืมมันหยัดสเนียนเลยนะ
มีไหม โอ้แล้วยัดอย่างเนียนอะ
หยัดเดียนมากอ่ะ
อะไรอ่ะ ตกลงว่าแกล้งนิดนึง แกล้งนิดหน่อย
เออแล้วแกล้งใช่ไหม โอ้
ก็ยังว่าไอ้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 เกมจะบอกเอาเจอพริกอีเทได้ไอ้เกมจะบอกว่าเป็นผัก
โห
มันก็
<laughs> แกล้งนิดเดียวโอ้ย
ก็ว่าผมก็ว่าพี่เกมแบบจับแล้วก็เอาลูกนี้เอา
มันสดด้วยนะแล้วไอ้แล้วแล้ว
เอาเอาลูกนี้เอาแล้วผมก็จับใส่เอ๊ะแล้วก็เคี้ยวกึบเอ๊ะ
ใช่ เม็ดแรกมันนึกว่าเป็นพริกไทยไอ้อย่าง
อืม โอเควันนี้แกล้งนิดๆหน่อยๆนะแสดงไม่เผ็ดใช่ไหมแต่ไม่เผ็ดอ๋อไม่ค่อยเผ็ดอืม พี่ใส่เยอะนะโอ้โหใส่จน พริกประมาณสามสิบเม็ดอะ แต่พี่โดนไปประมาณสัก
สิบ
เกือบสิบ <laughs> แล้วก็มีหอมมีกระเทียมอีกใส่ไปอะ
อือหือ
อืม โอเคครับคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยพริกไม่ค่อยเผ็ดนะครับผม
กัดกับมือเลย
ก็ว่าอยู่ไอ้โนหันไอ้แยงแยงแล้วก็เอามาวางให้นน
ใช่พี่เกมทำอย่างนี้ครับทุกคนพี่เกมทำอย่างนี้
เอาแยงแยงเออดู ดูแล้วก็เอาให้นน
ทำอย่างนี้แล้ว นี้ แล้วก็พออันที่มีก็ มองแล้วก็นี้
สังเกตละตะเกียสังเกตละ
แล้วก็
โอเค
พี่เกมจะแอบอย่างนี้ทุกคน อย่างนี้เอ๊ะ แปลกๆนะ
โอเค แกล้งนิดๆหน่อยๆแต่พริกวันนี้ไม่เผ็ดครับทุกคน ถ้าพริกเผ็ดนี่
เผ็ดครับ
กินกินพริกกันได้อยู่แล้วไง
จี๊ดเลย อืม
แล้วบ่เผ็ดเท่าไหร่
ไม่เป็นไร
แต่อย่าอย่า
เดี๋ยวครั้งหน้านะ
อย่าวาซาบิ
อ่า
อ่าเขาบอกว่ามีข้างหน้าเขาเขาต้องระวังตัวละ
อ่า เดี๋ยวครั้งหน้า ครั้งหน้าจะไม่ไม่ใช่พริกนะครับ
อะไรอ่ะ
อ่า เดี๋ยวคอยดู
แล้วก็ไม่ใช่กระเทียมนะครับ
<laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะฮะ ผมกับน้องๆ ขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้พบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ต้องมีเอาคืนแล้วจังหวะเนี้ยต้องมีเอาคืนแล้ว
<laughs> เอาขึ้นเลย
อ่า
เดี๋ยวไปดูการเอาคืนที่ช่องผมนะทุกคน
เฮ้ย